นะผมไม่ได้ตีตำรวจนะครับผมไม่ได้ตีตำรวจผมไม่ได้ยุ่งกับตำรวจเลยครับผมจะตีผมจะตีกับสกอตครับ
โซฟาจุดกายก็ไม่หมายที่มึงแซะหรอกมึงมันคนไม่จริงแต่แป๊บเดียวกูก็แงะมึงเป็นเด็กไร้ค่าเหมือนขี้หูที่กูแคะที่บ้านแก๊ง JAK ไม่ใช่ปั๊มไม่ต้องแวะหรอกน้องมันทำงานสำลีในตอนนี้สุดกูทำเมนที่หลังของ JAK อยากจะงัดในออกมาเวยอยากจะสร้างละมนกระดองไปน้ำไปใส่ลงไปที่คอใส่ไม่ใช่กูว่าสัปดาห์แล้วจุดสุดกูจะระคานี่
อ๋อเป็นจานมาธรรมดาพวกกูเสียมันธรรมดาตาเซ่มันก็นอนราคา
เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง
มันก็นาดาที่มันแล้วจะนอนจะดื้อต้นนายไปก่อนนะดื้อต้นตีนก็เราไม่สูดดูดูเล่นไปดูอู้ตุ้มเป็นเป็นเป็นไรอู้อู้จะเป็นอะไรอู้อู้จะเป็นอะไรอู้อู้ไอ้ยา
ใครแยกปะ
ออกไปแล้วเมื่อกี้นะ
กูสเกิร์ตตั้งแต่เด็กแข่งกูเท้า จี ที อาร์ พวกมึงขยะกระจาดจะฝากด้วยหมาและคงไม่มีตะวัดให้เรื่องจะหลักอยู่ใต้ขอให้เลิกแสแล้วมาด่าตรงๆคนสำเร็จแค่ยี่หน้าให้พวกมึงเชี่ยและเราไม่ขึ้นสนิมแต่พวกกูใส่ไทเทแค่โป้งเดียวเขี่ยส่งลงไฮเวย์เชี่ย
ขึ้นคอนเหรอ
ตาเลยดังปัก
ตำรวจจะบกครับ
เขาบอกตำรวจจะบุก
มัน smoking smoking ผีภัยแล้วแล้วทุกคน
หน้าเต็มเลย
แล้วกูไม่คิด ใช่มัน smoking ผีภัยแล้ว
ขับรถออกไปขับรถออกไปขับรถออกไปอุ้มอุ้มศพขับรถออกไป
ที่ถ่ายลงทวิตอ่ะ
อุ้มศพขับรถออกไป
ศพขับออกไปเร็ว
เออดีนะ
ตำรวจขวา
อุ้มศพขับรถออกไป
อุ้มศพออกไปอุ้มศพออกไปเออทีนี้มาบุกโคตรไวเลยนะไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลย
ตัวลงขวาหนึ่งขวาใกล้
ทีนี้บุก
เพื่อนเพื่อนหน่อยเพื่อนตายนะเพื่อนหน่อย
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับผมไปกันแล้วไปกันหมดแล้วครับไปกันหมดแล้วครับโอ้ยไอ้เหี้ยที่มันยกมือมึงมึงไม่ยิงที่กูยกมือมึงยิงเหี้ยอะไรวะเนี่ยบอกมันไปแล้วครับคุณตำรวจมันไปแล้วครับ มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วครับมันไปแล้วครับคุณตำรวจมันไปแล้วครับเฮ้ยเอาได้เอาได้มันแย่งแล้วมามามาเอาได้เอาได้เอาแม่งได้ปล่อยเพื่อนมาเอาดิ
ไปเรียกเพื่อนให้ป้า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 เรา
ไปเรียกเพื่อนมาไปเรียกเพื่อนมามันอยู่ ไปแล้วครับเข้าไปกันแล้วครับคุณตำรวจครับเข้าไปอะไรยิงทำไมแล้วเข้าไปแล้วครับ
มีหลายลุงมีหลาย
มันไปกันแล้ว มันไปกันแล้วครับ มันไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ยทีทำไมพวกนั้นมันทำได้ทีผมทำไม่ได้วะมันไปกันแล้วผมยกมืออยู่เนี่ยผมยกมืออยู่เนี่ย
แล้วมันอยู่ใน
กระตุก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 
ไม่ใช่ชวนมันนี่ไปชวนมันนี่แหวะนู่นน่ะทางซ้ายอ่ะ เฮ้ยเอารถไปจอดไว้ข้างหลังเอารถไปจอดไว้ข้างหลังเราจะได้ปีนกำแพงออกได้เอารถไปจอดไว้ข้างหลังด้วยเวลาเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราเราอุ้มมันเพิ่มได้มึงเห็นปะมันไปขับรถตามมา
ครับครับมาเพิ่มเพิ่ม
ไว้ดึงไว้ตำรวจก็ได้ดึงไว้ดึงไว้ก็ได้ดึงไว้ก็ได้ดึงไว้
เราไม่ต้องสู้เราไม่ต้องสู้เขาลังเลหน่อย เราไม่ต้องสู้ครับเราไม่ต้องสู้
เพื่อเราไปเติมน้ำมันเดี๋ยวซื้อกล่อง
ว่าถ้าตำรวจเราออกอะ
อะไรนะ
ถ้าตำรวจออก
เอาพวกมันอ่ะพี่
มันล้อคือคือมันก็บอกรอรอตำรวจยิงเราแล้วเข้าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตำรวจให้
ไอ้พี่พี่ไปคุยเลยบอกให้ตำรวจเอาศพไปเลย
เฮ้ยขบวนแท็กอะแท็กเอาออกไปเล่นหน่อยแท็ก แท็กเอาไปเล่นบนเขาหน่อย ใครขับรถเก่งๆอะขับวนแล้วค่อยเข้าเรเบลหน่อยเด็
แสงตกครับตรงแสงมากเลย
ไปเนี่ยขอรถขอรถบ้างหน่อยขอรถบ้างหน่อย
ตำรวจครับไม่มีแล้วครับตำรวจจะยิงทำไมอะครับมันไม่มีแล้วอะยิงทำไมอะ ไหนอะทีทีอย่างนั้นคุณไม่เห็นทำเลยอะทำไมทำแบบพวกผมอะ
ใจเนี่ยใจนะเนี่ยเอ้ย
เอ้ยน้อยใจนะเนี่ยน้อยใจเป็นนะดูดิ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 โอ้ดูดิดูดิดูดิโอ้ดูดิดูกว้างดิโอ้ โอ้จบแล้วจบแล้วจบแล้วอย่างนี้จบแล้ว
ทักคอกมาแล้วพี่ทักคอกมาแล้ว ทักคอกมาแล้ว คอกก่อนเว้ย
ระวัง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 ครับระวัง
แอบอยู่ในพุ่มเหมือนพี่เคเปิดโดนยิงพี่แอบอยู่ในพุ่มไว้เออเย็นเย็น
เอาศพออกไปเอาศพออกไปพยายามสลับกันไปเรื่อยๆสลับกันเรื่อยๆแบบโอ้ยเชี่ยกูโดนเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เอาศพออกต้องเอาศพออกต้องรอขึ้นตลอด
ใช่ต้องเอาขึ้นตลอดใช้แท็กใช้แท็กเล่นใช้แท็กใครที่มีแท็กกับเป็นของตัวเองอ่ะใช้แท็กเล่น
มาเร่งมา
แจ็คแล้วค่อยวนกลับเข้ามา
มาเดี๋ยวเร่งมาเอาศพมา ขอศพมึงดิ
เออใครเอาศพเอาศพให้แบบนี้ แต่ศพยาวศพข้างในออกมาเอาเลย
แม่งโคตรน้อยใจเลยว่ะไอ้เหี้ยน้อยใจชิบหายแม่แม่ ดูเขาดิดูเขาทำทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 ตำรวจ น้อยใจเป็นเหมือนกันอย่างนี้ได้ เนี่ยน้อยใจว่ะไอ้สัส ก็น้อยใจเลยนะ แต่ว่า ซี ดี จี ทำแม่งไม่ทำแบบนี้เลยที่ผมแม่งดูดิไอ้เหี้ยดูดิเดี๋ยววิ่งเข้ามาแล้วเนี่ยดูดิศพมันไปกันหมดแล้ว คุณตำรวจครับศพไปแล้วครับคุณตำรวจไม่มีแล้ว
ศพหนึ่งครับถืออยู่นะลุง
ไหนไม่เห็นมีเลย
มีมี
โทนี่ถือนะเป็นโทนี่ถืออยู่นะ
โอเคโอเคไปไปไป
ไม่มีครับไม่มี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 ครับไม่มี
บอกไปแล้ว
ไปไป
เดี๋ยวกูไปช่วยซ้าย
ล่างทอง
ออกด้านหลังได้โอ้โหด้านหลังได้ก็เฮียแล้วไอ้สัส ถ้าใครมาถือเข้ามาวะกูอยากรู้อะ
ครับตอนเราเห็นอยู่
ระวังระวัง ถอยนะครับถอยนะครับโทษทีครับตำรวจโทษทีครับ
มันเยอะไปมันเยอะไปมันเยอะ
ถอยหน่อยนะถอยหน่อยนะครับ ศพมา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 กูได้ไปบอกเพื่อนหน่อย เอามาเอามาใครเอามาได้เอามา
โอ้
โหเอาเอาข้างในมาให้ลุงไหมครับดิ
เฮ้ยไม่ไอหลงไม่ได้หลงไม่ทัน
โอ้ยเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวว่า
ตำรวจครับผมยอมได้ไหมครับผมยอมได้ไหมครับ
รถก่อนเถอะ
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ
แล้วปลาสโมคข้าง
ก็ตบให้อยู่พี่
วางมีด
นี่ลุงยิงบนรถนะยิงลุงได้เลยลุงยิงบนรถ
ผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิง
ผมเห็นครับ
ผมยกมืออยู่ผมยกมืออยู่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้โหเมื่อกี้ผมเห็น
ยกมืออยู่ผมไม่ทำนะครับผมไม่ทำนะครับผมยกมืออยู่ครับผมยกมืออยู่ครับผมยกมืออยู่ครับผมผมนั่งรถอยู่เฉยๆครับผมนั่งรถอยู่เฉยๆนะผมนั่งรถอยู่เฉยๆนะ
ผมนั่ง
ยกมืออยู่นะผมนั่งรถอยู่เฉยๆนะโอ้ยดูยิงดิดูยิงดิ
เพื่อนที่เอาศพออก
เพื่อนที่เอาศพออก
ยิงไปดิเฮ้ย
เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
มีตำรวจนอนอยู่ตรงศพเห็นบ้านหลังรถอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รอแป๊บรอแป๊บ
โหยังมาโหยังมา
แล้วกูไปโดนอะไรเนี่ย
พยายามแย่งอยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เซโตนะ
ผมได้ออกแล้วเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตัวนึงมันมาตัวนึง
เอาดิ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 
ไม่ได้
เอาดิเอาดิ เออกูไม่
ตัวนี้ไม่ได้ห่อนะลุง นี่ไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่จะออก ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปเอาไปส่งโรงพยาบาลไปส่งโรงพยาบาลครับไปส่งโรงพยาบาลครับ ต้องเอาตัวที่ห่อ
ใช่ลุง
ศพอีกคน
เอานี่ก่อน
ซ่อมรถก่อนแล้วนะ
โดนยิงรัวมากเลยเมื่อกี้ข้างหน้า
ใครใครใครเอาศพเข้าไปข้างในวะนะ
อันนี้แบบตอนแรกเอาไปกองรวมกันประมาณหกศพอะลุงข้างในอะ
อ๋อ
ตอนนี้แยกๆออกมาแล้วครับ ก็มีออกไปบ้างแล้วนะประมาณสี่ห้าศพอะลุง แต่มีติดอยู่หน้าเลเวลอยู่ศพหนึ่ง
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
ใครวะเนี่ย
ศพไปยังศพไปยัง ศพไปยังศพไปยังศพไปยัง
นี่มันนี่
อะไรอะไร
ลุงผมมองแล้วมัน
ลงเลยดีกว่าลงเลยลงเลยลงเลย
เออเว้ย
ถือถือไปเล่นเลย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 
ตำรวจ ตำรวจตบไม่มีแล้วนะครับข้างในครับไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วนะตำรวจครับไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ
เอาดิเอา
ไอ้ตัวซ้ายเห็นไหมตัวซ้ายลุงลุงตัวซ้ายตัวซ้ายตัวซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายลุง
ได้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 ยิงให้ได้ยิงให้ โดนไป
เอามันเอามันเอามัน
ครับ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  เจ็บครับตัวระวัง
ผมไม่เกี่ยวครับผมผมไม่ได้ตีตำรวจนะผมไม่ได้ตีตำรวจนะครับผมไม่ได้ตีตำรวจผมไม่ได้ยุ่งกับตำรวจเลยครับผมจะตีผมจะตีกับสกอตครับ ตำรวจครับ ผมผมไม่ผมไม่ได้ตีตำรวจนะฮะศพมันไปแล้วนะครับ ตำรวจศพมันไปแล้วนะครับศพมันไปแล้วนะครับผมไม่ได้ยุ่งกับคุณนะผมไม่ได้ยุ่งกับคุณนะผมไม่ได้ยุ่งกับคุณเลยนะ ผมไม่ได้ยุ่งกับคุณทั้งนี้เลยนะผมไม่ได้ยุ่งเลยนะครับ ผมไม่ได้ยุ่งนะครับผมไม่ได้ยุ่งนะครับผมพูด คือผมไม่ได้ยุ่งนะครับผมตีกับสกอตอยู่นะครับผมไม่ได้ยุ่งนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
มีมีดบุ้มในมีดในบุ้มมีมีดในบุ้มในบุ้มมีมีดได้ในบุ้มมีมีดมาช่วยตัวพี่ก่อน
ไปดิมึง
ปล่อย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 
อีผมยาว
ปล่อยปล่อยปล่อย
ลุงด้านหลัง
อะไรหลังอะไรมึงอีผมยาว
เหี้ยกูเกือบโดน
เล่นทีละคนใจเย็น
เฮ้ยแทงผิดแทงผิดผมไม่ได้แทงหมอ
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
ไปไหน
ขอบุญหน่อยดิขอบุญหน่อยดิ
เหี้ย
ตีไปตีไปค่อยๆค่อยๆใจเย็น
ผู้หญิงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยผู้หญิงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมี
มาดิเหี้ยตีรอยท่อแตกเลยสัตว์
แป๊บนึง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 กูเอารถก่อนหลงหลงหลง
ผมห่อแล้วพี่ผมห่อไอ้นี่แล้วผู้หญิงอ่ะ
หมอหมอหมอ
ไม่มีอะไรครับคุณตำรวจไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยครับไม่ได้ยุ่งไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรนี่ศพเพื่อนครับผมช่วยศพเพื่อนผมช่วยศพเพื่อนผมช่วยศพเพื่อนเอาไปเลยเอารถไปเลยเอารถไปเลยเหรอผมช่วยศพเพื่อนครับคุณตำรวจผมช่วยศพ
ปล่อยไม่ลง
วิ่งไปวิ่งไปข้างในมึงวิ่งไปข้างในก่อนเอาศพไปข้างในเว้ยมึงเอาศพไปข้างในก่อน
ไปไปไปผมช่วยศพเพื่อน
รอลุงลุงวิ่งไป
วิ่งไม่ได้
ตรงนี้สลบ
ผมไม่ได้ทำอะไรครับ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 
ตีอยู่เฮ้ยเพื่อนโดนตำรวจตีอยู่
มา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 ขึ้นรถมาขึ้นรถมา
บังครับบัง
เอาศพไอ้คนนึงเอาออกมาไอ้ไอ้มาไอ้
ผมให้ลุง
มีรถป่ะเรามีรถป่ะ
มีครับ
เฮ้ยนี้ใครเนี่ย
ผมเองบังบังครับบัง
อ๋อบังเราต้องออกมานิดนึงอ่ะเพื่อให้ตำรวจไปก่อนนอกนั้นเดี๋ยวพวกสกอตมันมามาเสือก
โอเคลุง
บังบังเอาเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมาบังไปช่วยเพื่อนดีกว่าคือตอนนี้มันมันสองคนไม่ work เอามามาไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเลย
คิวแน่นอนเดี๋ยวกูแม่ง เจ เค กูกูคิวไม่ออกแกนะมึงมาเซ็นมึงเวกูกูกับกูมันคนละชั้น so I don't fuck with you ลากในเมียมึง she wanna fuck with กู Drip in the cup like a codeine yeah Go on the top that's how.